กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ มีว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ ที่กำลังเข้ามาติดตาม แล้วก็ຮັບຊົມช่องของสาวไหม มื้อนี้สาวไหมกะพาพี่พาน้องออกมาหาอยู่หากิน เพราะเนื่องจากเฮาบ่ได้หาอยู่หากินหลายมื้อแล้วนะพี่น้อง เพราะเฮาเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแน่ มื้อนี้นี่กะมีได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาแล้วแล้ว แต่ยังบ่ได้ปั่นนะ เพราะเพิ่นเว้าสิปั่นวันเสาร์พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นกะเป็นวันศีล ถ้าบ่แม่นวันศีลกะปั่นได้ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์ น่าจะวันจันทร์พู้นแหละเฮาจั่งได้ปั่น มื้อนี้ก็เลยออกมาหาซื้อเบ็ดพี่น้องเอ้ย แต่เก่ากะหมกมุ่นอยู่กับการเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปหาอยู่หากินได้หลายมื้อเติบเด้ มื้อนี้ก็ว่างแล้วก็ออกมาซื้อเบ็ด บัดนี้ก็ซื้อเบ็ดป้อมพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเบ็ดคันในยามนี้ ส่วนหลายเขาเจ้าจะซื้อแต่เบ็ดป้อม แล้วกะเหยื่อก็น่าจะเป็นเหยื่อกะปูน้อยหั้นนะพี่น้อง เหยื่อกะปู กะปูนาน้อย แล้วกะเหยื่อเขวดขี้กะเดิน ยามนี้เขาเจ้าก็จะไม่ได้ซื้อแล้วล่ะ ส่วนหลายยามนี้ไปเห็นเขาซื้อขี้กะเดินนะ เขวดที่เฮาจะซื้อมื้อนี้ก็เป็นเขวดทรายเซ่พี่น้อง เขวดทรายหรือว่าเขวดน้อยก็ได้พี่น้อง แต่เฮาบ่มีเขวดน้อยก็เลยเอาเขวดทรายซื้อ แต่ว่าซื้อปะไว้แล้วก็ยามมื้อเช้า มื้อนี้ก็เฮาสิได้ซื้อเด้พี่น้องเอ้ย เบ็ดข้อยก็เอานำบ่าวสุรินทร์ก็สามหลางพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขวด 10 ปลายโตนึงนะ ลาวก็ซื้อทางพู้นแหละ ข้อยก็สิได้ไปซื้อทางต่อหน้าพี้ละพี่น้องเอ้ย ปลาบอนพี่น้องเอ้ย เราจะเสิร์ฟมุงปลาบอนนี่เลย เสิร์ฟแล้วมันจะไหลไปเองมันพี่น้องเอ้ย เขตก็เขตทรายพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เสิร์ฟเบ็ดแล้วกะ สมัยก็ว่าอย่าไปหาขุดแม่นแก้วนะทุกคน เพราะว่าอันเยอะหาขุดมื้ออัน เอ็ดบั้งข้าวหลามมื้ออื่นแน่ อย่าปนกับข้าวไหม้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้กินข้าวไหม้แล้วก็คือจะกินบั้งข้าวหลามในวันนี้เด้ เห็นเขาเจ้ากินก็คือเยอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าจะเอ็ดกินมื้ออื่นจั่งเอ็ดพี่น้อง มื้อนี้มันค่ำแล้ว แต่ว่ามื้ออื่นเราจะมายามมันเบ็ดกับยามมองนะ มื้อนี้ซื้อมองแน่ แต่สมัยไม่ได้ไปเสิร์ฟ อันเป็นคนเสิร์ฟนะ มองบ่าวสุรินทร์เพิ่นไปเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย หลังจากที่อันเสิร์ฟเบ็ดนี่แล้วกะอย่าไปหาขุดแม่นแก้วอยู่มุงคันนาพี่น้องเอ้ย ปุไว้อยู่คันนาแม่นแก้ว แต่จักหน้อยจั่งไปขุดนะ ยามค่ำๆ นี่ก็บรรยากาศก็ดีเด้พี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงนกฮ้อง นกโต้งฮ้องตุกๆ อยู่ การอยู่ไฮ่อยู่นากะดีแบบหนึ่งนะ มันจะอยู่กับความเงียบ อยู่บ้านกะได้ยินเสียงรถเสียงเพื่อกายพี่น้องเอ้ย อยู่นานี่กะมีความสุขไปอีกแบบนะ ยามค่ำมากะบรรยากาศกะดีดี ลมกะพัดว่อยๆ พี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันได้หนาวหั้นนะ จักมันเป็นแนวเลย เดือน 12 ก็ยังมีหนาวอยู่ ปกติมันก็หนาวแหล้วเนาะ ถ้าคือแต่เก่าก็พี่น้องเอ้ย ปีนี้ยังมีหนาว ว่ามีหนาวแต่นุ่งเสื้อแขนยาวนะ <laughs> ปกติเดือน 12 ก็หนาวคือแต่เก่า เดี๋ยวนี้มันย่าเยอะหนาวเลย จักมันเป็นนำแนวเลยเนาะ เดือน 6 เดือน 7 มาก็ฝนก็บ่เยอะตกเนี่ย ตกเอาเดือน 9 เดือน 10 เดือน 6 เดือน 7 มาก็เฮ็ดนาก็ยะยะ บัดยามหนาวก็มีหนาว ปีกายนี้เดือน 4 ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นยามร้อนแหละ แต่ว่ามันยังหนาว ปลาก็บ่อนจ้อยๆ อยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้เสื้อพายหลุมนะพี่น้อง พายหลุมนี่ปลาบ่อน แต่มันน้ำบ่ได้เลิกพี่น้องเอ้ย เฮาเสื้อพายเทิงนี่นะ ถ้าน้ำแห้งก็อาจจะได้กินปลาใหญ่อยู่ แต่นี่น้ำยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ยามเดือน 4 เดือน 5 น่าจะได้กินนะ แบบปลากินหญ้าประมาณนี้ ประมาณโลนี้ แต่ยามนี้บ่ได้กิน มีแต่ได้กินปลาน้อย เสื้อมองตึกแหยามนะ ยามนี้ตึกบ่ได้ น้ำเลิกโพด เสื้อมันแก้ว น่ะ ติ่งลงไปอันนี้ คือนั่นเห็นหูมันแท้ เยอะเป็นแหว่งได้แล้วเนาะ มันเทื่อสองนี่วะ คือยามนี้มันก็เยอะเป็นแมงได้แล้วเด้
นี่ หูนี่มึงใหญ่
โอ้โห เพื่อปงจ่าวเลย น่ะ กระปุกกระปุกอยู่ไหน มันปงจ่าวไว้แล้วนะ มันก็เป็นตากินบ่ คือมันปงจ่าวแล้วนะ แต่จักมันเป็นตากินใช่บ่ เยอะยันมันอันนั้น อ่ะ เอาโลด เอามือนึง เป็นมันแก้วคือเก่า มันคือมัน หูลูกนะพี่น้อง แบบนี้ก็มีติ <laughs> อยู่บ่หมดคือแล้ว คือเดียวนี้พอพร้อม มันเขาจงนี่นะ ได้หลายเติบเลยนะ เอาท้ออัน หั่นกับนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาสองบ่อน แต่บ่อนนี้มันป่งจาวหมดแล้วนะ จักเป็นตากินหรือบ่มันป่งจาว อันนี้มันแก้วเหลืองพี่น้องเอ้ย ปลูกสองชนิดเนี่ย เหลืองกับขาว ตอนนี้เราก็คือจะเต็มคุแล้วล่ะ ตัวนี้เป็นแมงบ่ มือบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ขุดมันแก้วแล้วก็มื้อ บัดนี้ก็มื้ออื่นเช้าพุ้นแหละ จึงได้มายาม